แอปเก็บค่าเหยียบแผ่นดินยังไงก็ต้องทำฝ่ายการเงินไม่อุดหนุนงบไม่อยากจ่ายค่ารักษาให้นักท่องเที่ยวในนี้หมายถึงแอปพลิเคชันที่อาจจะเอามาใช้ในการเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน300 บาททั้งที่มีแอปเยอะอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไร้ประสิทธิภาพรวมถึง Thailand Pass ด้วยในข่าวนี้เขาพูดถึงยังไงก็ต้องทำเขาบอกแล้วก็ในนี้ก็ยังบอกฝ่ายการเงินไม่ให้งบประมาณแล้วเพราะว่าเราเคยเสียค่ารักษาพยาบาลกับนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตเนี่ยปีหนึ่งตั้ง300กว่าล้านซึ่งเดี๋ยวจะบอกต่อไปในนี้อันนี้ออฟย้ำก่อนนะครับมันเป็นคนละส่วนกับ City Tax คนละอย่างซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขามีการเก็บเงินเพิ่มเติมจากนักท่องเที่ยวมานานแล้วที่เราไปเที่ยวกันน่ะเราจ่ายกันโดยที่ไม่รู้ตัวเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาเก็บก็คือ City Tax หมายถึงว่าเวลาเราจองโรงแรมเนี่ยก็สังเกตดีๆมันจะมีบวกตรงส่วนนี้ไปด้วยภาษีเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนั้นเราเห็นด้วยแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นก็คือจะโดนทุกคนวงเล็บเฉพาะคนไปเที่ยวฉะนั้นคนไทยที่เที่ยวในประเทศก็จะโดนด้วยถ้าจองโรงแรมอะนะใช่ไหมแต่ว่ามันก็สมเหตุสมผลเพราะว่าถ้าเก็บ City Tax ก็หมายความว่าโรงแรมเขาก็ไม่ได้ส่งไอ้เงินรายได้ส่วนนั้นเข้าทางส่วนกลางแต่ส่งให้กับหน่วยงานท้องถิ่นซึ่งก็จะเป็นแรงจูงใจให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเอาเงินไปพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งมันก็จะดีแต่ว่าถ้าส่วนกลางเป็นคนเก็บเงินเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ส่วนกลางไงแต่เราก็ต้องมาปันส่วนให้แต่ละที่ซึ่งกว่าจะลงไปถึงท้องถิ่นเนี่ยอาจจะไม่เหลือหรืออาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้น้อยก็เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าท้องถิ่นเป็นคนเก็บเองเนี่ยก็คือเหมือนกับที่ไหนแบบว่าพัฒนาดีๆแล้วมีคนมามากเนี่ยเขาจะยิ่งได้มากใช่ไหมซึ่งมันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากแต่ของเราไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคนที่เที่ยวในประเทศก็จะโดนไปด้วยมันจะเสียชื่อเสียงของตัวเองซะละมั้งอะไรอย่างนี้ คือถ้าเรามองในแง่ของการพัฒนาพื้นที่พัฒนาท้องถิ่นเนี่ย เราก็จะไม่ได้ต้องมาแยกว่าเป็นคนชาติไหนก็คือเอาเป็นว่าทุกคนที่ไปเที่ยววงเล็บเพราะมันเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะไปเที่ยวก็คือถูกเก็บมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรามองในแง่ของการเมืองหรือว่าต้องการคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราจะพยายามไม่แตะต้องคนท้องถิ่นซึ่งถึงแม้จะเป็นเงินไม่มากแต่ว่าเราก็จะไม่อยากแตะต้องเพราะว่าเดี๋ยวคนท้องถิ่นจะรู้สึกไม่ดีฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่ายังไงก็จะต้องเก็บจากชาวต่างชาติ แล้วก็ต้องเก็บในลักษณะนี้ไม่เก็บ City Tax แต่ก็หมายเหตุไว้ก่อนนะครับเขาอาจจะเก็บก็ได้นะใครจะไปรู้นะออฟก็ไม่ได้ไปดูหรอกCity Tax เวลาเราไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะเขาอาจจะเก็บก็ได้นะแต่อันนี้คือดูเผินๆจากข่าวนี้เหมือนไม่ได้เก็บนะ มาไฮไลท์ตามหัวข้อก่อนนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่สำนักงบประมาณแจ้งว่าจะไม่อุดหนุนเข้ากองทุนสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาป่วยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในประเทศจึงทำให้กระทรวงท่องเที่ยวหาวิธีจัดเก็บเงินเข้ากองทุนจากนักท่องเที่ยว คือฝ่ายการเงินเขาไม่ให้เงินว่าถ้าชาวต่างชาติบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อยมากอย่างที่บอกที่มาเกิดบังเอิญเจ็บป่วยแล้วไม่มีเงินค่ารักษาเนี่ยหมายถึงอันนี้คือก่อนโควิดนะเราเคยได้ยินข่าวมาก่อนเขาก็อ้างว่ามันเป็นภาระต้องเอาภาษีประชาชนไปจ่าย งกมากอ่ะงกมาก คือถ้านึกถึงในเรื่องของมนุษยธรรม คือถ้าเกิดเขาไม่ใช่อยู่ดีๆจะมารักษามะเร็งโดยที่ชิ่งไม่จ่ายเงินอันนั้นไม่เกี่ยว แต่เกิดเป็นการเจ็บป่วยกระทันหันอันเนี้ยด้านมนุษยธรรมเนี่ยมันก็ต้องทำแล้วก็ตัวเงินในนี้บอกว่าแค่300กว่าล้าน นี่ไง ข้อมูลปี 2559 ถึง 2561 โอ้โห นานแล้วนะ นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยและทำการรักษาเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยในปี 2559 นั้น เก็บค่าใช้จ่ายไม่ได้ถึง 380 ล้านบาท ปี 60 เก็บไม่ได้ถึง 346 ล้านบาท ปี 61 เก็บไม่ได้ถึง 305 ล้านบาท เอ๊ะมันก็ลดลงเรื่อยๆนะ ซึ่งไม่มีผู้รับผิดชอบ กระทรวงจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ หากเก็บค่าประกันส่วนนี้แล้ว จึงไม่ต้องใช้ภาษีประชาชนไปจ่ายทดแทน ที่อย่างนี้ก็อ้างภาษีประชาชนนะครับ ที่จะซื้ออะไรอะรถถังหรืออื่นๆอีกมากมายไม่เห็นพูด ทั้งที่เงินแค่300กว่าล้านเนี่ยเทียบกับรายได้ที่ได้แล้วเนี่ยเราเคยได้สูงสุด2ล้านล้านบาทจากต่างชาติ เฉพาะจากต่างชาติ คือเหมือน2ล้านล้านก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกับเงิน2ล้านบาทใช่ไหมแต่ต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาลให้กับชาวต่างชาติที่ไม่มีเงินจ่ายเนี่ยแค่300เนี่ยงกมากเลย แต่ย้ำก่อนนะครับมันเป็นคนละประเด็นนะครับไม่ได้ห้ามเก็บนะครับ เก็บได้แต่ว่าสาเหตุของการเก็บเนี่ยคืออะไรแล้วคนที่เขาจ่ายเนี่ยเขาต้องดูว่าเขาจะเสียความรู้สึกไหม เงินไม่ได้มากแต่เขาก็จะเสียความรู้สึก แล้วทีนี้ถ้าเราชูว่าสมมุติเราเก็บมากกว่านี้อีกแต่ว่าเขาจะได้อะไรบ้างที่มันคุ้มค่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะพลิกเกมเลยกลายเป็นว่าคนจะอยากมามากขึ้นแทน ลองนึกถึงนะครับถ้าใครอยู่คอนโดนะครับเขาก็จะมีเก็บค่าส่วนกลางใช่ไหมครับซึ่งเราจะต้องจ่ายทุกเดือนโอเคอันนี้ถ้าเก็บค่าส่วนกลางแล้วเนี่ยมีคนมาดูแลสถานที่มีการทำความสะอาดให้ดูสะอาดอยู่เสมอมีการพัฒนาสถานที่ให้อย่างน้อยก็ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เก่าทรุดโทรมหรือมีอะไรเพิ่มเติมใหม่บ้างปลูกต้นไม้เพิ่มหรือทำนู่นนั่นนี่เพิ่มบ้างอันนี้ยินดีจะจ่ายทุกเดือนเพื่อให้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีอันนี้ก็เหมือนกันเงินไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเสียชื่อแล้วก็ถ้าสมมุตินะเก็บมากกว่านี้แต่ว่าโฆษณาว่าได้อะไรดีกว่านี้ อันนี้อ๊อฟคิดเล่นๆของอ๊อฟเองนะครับสมมุติว่าเก็บ1,000เลยอะแต่ว่าไป บวกกับโรงแรมแห่งแรกที่เข้าพักฉะนั้นไม่เกี่ยวกับคนที่ไม่ได้มาเที่ยวคนที่ไม่ได้มาเที่ยวเขาก็ตรงไปที่บ้านหรือของครอบครัวหรืออะไรไปเลยแต่คนมาเที่ยวเข้าพักโรงแรมหรือแม้แต่พัก Airbnb บ้านคนท้องถิ่นก็ตามซึ่งก็คือเก็บไปเลยครั้งแรก 1,000 บาทแต่ว่าโฆษณาว่าถ้าคุณมีการเจ็บป่วยตอนที่อยู่ประเทศของเราคุณรักษาฟรี เหมือนเป็นประกันทางอ้อมส่วนหนึ่งด้วยคุณรักษาฟรีหรือไม่ได้รักษาฟรีคุณก็มีสิทธิเป็นส่วนลดค่ารักษาอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าประเทศเราชูเรื่องของการแพทย์แล้วเราเองก็อยากจะมีนโยบายเป็นอะไรนะเน้นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรืออะไรของเขาเนี่ยแหละ ถ้าอย่างเงี้ยจะดีอ๊อฟคิดว่านะอ๊อฟอาจจะผิดก็ได้ใครจะไปรู้คือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินจะจ่ายคนจะมาเที่ยวอ่ะเขามีเงินพอสมควรอยู่แล้วแต่แค่ว่าจ่ายไปแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเอง ครับมาตามในข่าวนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็ค่าเหยียบแผ่นดินคืออะไรเก็บจากใครเขายืนยันนะครับว่าเก็บเฉพาะชาวต่างชาติเพราะว่าคนไทยเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากรัฐธรรมนูญที่ว่าหากเป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศไม่สามารถเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศได้ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเก็บยังไงอันนี้ท่อนที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้เงินจำนวน300 บาทเนี่ยมีการจ้างมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งได้ไปสำรวจแล้วก็ฝ่ายการเงินก็บอกว่าจะไม่ให้เงินอุดหนุนสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตในประเทศก็คืออย่างที่เอาบอกว่าค่อนข้างเขียม ฉะนั้นกระทรวงนี้ก็คือเหมือนกับว่าต้องไปพยายามดิ้นรนหาเงินมาเข้ากองทุนพัฒนาท่องเที่ยวเอง มันแปลกจริงๆมันแปลกเอาไม่ได้บอกว่าถูกนะคือเงินส่วนที่เราได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย มันควรจะมีการกันส่วนหนึ่งไว้ไหม โดยที่ไม่ต้องส่งให้เข้าพวกฝ่ายการเงินเนี่ย ก็คือกันเอาไว้ที่เรื่องน้ำมันยังมีเลยกองทุนน้ำมันใช่ไหมที่จะต้องหักเงินจากค่าขายน้ำมันอันนี้อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่หมายถึงว่าน้ำมันที่ทุกคนซื้อเนี่ยจะต้องโดนหักส่วนหนึ่งไว้โดยที่ปั๊มน่าจะต้องเป็นคนไปจ่ายให้กองทุนนี้กองทุนอุดหนุนน้ำมันแล้วเวลาน้ำมันแพงเขาก็จะเอาเงินจากกองทุนเนี่ยมาอุดหนุนให้น้ำมันมันราคามันลดลงให้มันไม่สูงเกินไปแล้วตอนที่น้ำมันมันราคาต่ำเขาก็จะไปบวกค่าตรงนี้เพิ่มเพื่อให้เขาจะได้เงินตอนช่วงน้ำมันต่ำพอช่วงน้ำมันสูงเขาก็จะเอาเงินออกมาให้น้ำมันมันไม่แพงเกิน ก็คือ ต้องกันไว้ส่วนหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เก็บเงินได้มาแล้วแต่กลายเป็นว่าต้องมาขึ้นอยู่กับฝ่ายการเงินเหรอฝ่ายการเงินไม่ให้เงินปุ๊บก็เลยไม่มีเงินจะมาทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ ก็คือเราจะเก็บเงินจากขาเข้าทั้งทางบกอากาศและน้ำ จะนำไปซื้อประกันอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวเป็นระยะเวลา45วันเก็บจากต่างชาติแล้วเงินไปไหนเงิน300บาทที่ได้จากต่างชาติแต่ละคนจะเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละที่สงสัยไง ว่าทำไมจึงไม่มีคือเงินที่ได้มาส่งส่วนกลางหมดเลยทำไมไม่มีการกันเงินเอาไว้เพื่อกองทุนนี้ตั้งแต่แรก 20% ของ300บาทเนี่ยจะเป็นค่าประกันให้กับนักท่องเที่ยวก็ประมาณ60บาทส่วน 30% เนี่ย จะเป็นค่าใช้จ่ายให้สายการบินอ๋อคือไปให้เขาเป็นคนเก็บไงสายการบินเดี๋ยวต่อไปจะต้องมีทำอะไรเพิ่มเติมแน่นอนเพื่อให้ได้รู้ว่าคนคนนี้คือต่างชาตินะเขายืนยันว่าคนไทยไม่ต้องจ่ายนี่ที่กลับประเทศก็คาดว่าจะเหลือ 40-50% ที่สามารถเข้ากองทุนได้ ก็จะเหลือแค่ 120-150 บาทเท่านั้นที่เข้ากองทุน ซึ่งมันน้อยไปไหม ก็แค่คิดว่าเก็บเป็น City Tax เหมือนกับประเทศในยุโรปเนี่ยก็จบแล้ว แต่เดาว่าคงไปติดเรื่องข้อกฎหมายอะไรอีก คือมันอาจจะไม่ตรงประเด็น เพราะว่าคนที่จะรู้ดีที่สุดว่าจะพัฒนาตรงไหนของพื้นที่เนี่ยก็คือท้องถิ่น ให้ส่วนกลางเก็บแล้วส่วนกลางก็คืออาจจะจัดสรรงบประมาณได้ไม่ตรงไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ถ้ามาทางอากาศก็ต้องให้สายการบินเป็นผู้ช่วยจัดเก็บ ก็คือมีการเจรจากับสายการบินต่างๆแล้ว ก็เขาคงต้องมาปรับระบบหรือขั้นตอนอะไรเพื่อให้ได้เก็บเงินในส่วนนี้เฉพาะชาวต่างชาติ มาประเมินสัดส่วนอีกรอบหนึ่งจาก 100% ของ 300 บาทเนี่ย 20% เป็นประกันชีวิต 50% เข้ากองทุน ก็เหลือแค่ 150 บาทนะที่จะเข้ากองทุน และอีก 30% เป็นค่าใช้จ่าย แต่ว่าจริงๆแล้วให้สายการบินแค่ 5% 5% ของ 300 ก็ประมาณ 15 บาทจาก 300 ให้สายการบินเป็นค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการอีก 20-25% จะอยู่ที่ไหน ส่วนที่เหลือคงต้องจ้างบริษัทที่มามอนิเตอร์ เพราะเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่ไม่พอประสานงานติดตามนักท่องเที่ยวที่เจ็บป่วย อ่ะ หรือว่าคือท่านนี้เขาดูขึงขังเหลือเกินกับเรื่องนี้ ช่วงที่ยกเลิก Test and Go เขาก็หายไป สงสัยมัวแต่ไปทำไอ้เรื่องเก็บเงิน 300 นี่แหละอภิมหาโปรเจกต์ของเขาอะ แต่เงิน 20-25% เลยนะครับ ไปอยู่ที่การจ้างคนมา มอนิเตอร์ประสานงานติดตามนักท่องเที่ยวเจ็บป่วย เหมือนดูจะเป็นห่วงเขามากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันประเทศที่เขามีคนมาท่องเที่ยวพอๆกับเราหรือมากกว่าเราเนี่ยเขาต้องทำแบบนี้ไหม ส่วนค่าประกัน 20% ที่จะทำให้กับชาวต่างชาติเนี่ยเพราะว่าปี 59 ถึง 61 ละกัน มีต่างชาติที่จะต้องรักษาเกี่ยวกับอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเนี่ยทั้ง 3 ปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่เก็บไม่ได้ถึง 300 กว่าล้านบาท โดยเฉลี่ยทั้ง 3 ปี แล้วก็ไม่มีผู้รับผิดชอบ กระทรวงสาธารณสุขจึงต้องเข้าไปรับผิดชอบวงเล็บและอาจจะบ่นมาไอ้พวกต่างชาติเนี่ยมา ถ้าเกิดหากเก็บค่าประกันในส่วนนี้แล้วจึงไม่ต้องใช้ภาษีประชาชนไปจ่ายทดแทน คือตอนมีรายได้เยอะไม่สน อยากได้เงินอย่างเดียว แต่ตอนที่ต้องจ่ายเนี่ยถึงแม้จะแค่300กว่าล้านเนี่ยคือบ่นจัง โอเคเราเสียเงินไป300กว่าล้านเพื่อรักษาให้ชาวต่างชาติซึ่งออฟมันยังไม่รู้รายละเอียดลึกๆนะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายจริงๆหรือเปล่าหรือเขารักษาเสร็จแล้วเขาก็ชิ่งไปเลยรายละเอียดเราไม่รู้แต่ว่า เราน่าจะฉวยโอกาสนี้เป็นการโฆษณาประเทศเกี่ยวกับว่า คนที่มาประเทศเราเนี่ยเรารับรองเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของว่าถ้าคุณเจ็บป่วยก็คือมีระบบรองรับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเก็บเงินนะอาจจะไปเก็บเงินเขาก็ได้แต่หมายถึงว่าคนเขาวางใจที่จะมาประเทศนี้มากขึ้นชื่อเสียงดีเขาก็จะยอมจ่ายมากขึ้นคือเราจะได้มากกว่าไอ้ที่คุณกลัวจะเสียซะอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันเป็นกลายเป็นภาพเสียซะมากกว่าทั้งที่เราก็เสียงบประมาณในการรักษาไปวงเล็บแค่300กว่าล้านแต่เราก็ยังมีชื่อเสียเพิ่มอีกในเรื่องของความงกเพราะว่าไปบ่นออกหน้าจอไปแล้วว่าไม่อยากเอาภาษีประชาชนไปจ่ายให้ต่างชาติแล้วเขารู้ปุ๊บเขาก็เสียความรู้สึกบางคนที่คิดจะมา เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเขาคิดจะมาเขาก็เสียความรู้สึกเขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่มาก็เสียเงินรายได้ไปอีก แล้วตามที่เขาวางไว้คือ1 เมษายน 65จะเริ่มใช้เลยหรือไม่เขาบอกว่าเร็วที่สุดคือ1 เมษายน 65แต่วงเล็บเอาคิดเองเดี๋ยวอาจจะเลื่อนอีกก็ได้เพราะว่าออกข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆแต่ถ้าหากไม่ทันก็คงต้องเลื่อนต่อไปจนกว่าจะสมบูรณ์ทุกขั้นตอนครับเมกะโปรเจกต์ของท่านนี้นะครับที่ช่วงยกเลิก Test and Go นั้นหายหัวไปเลยก็คือมัวแต่ไปทำเมกะโปรเจกต์ตรงนี้ ก็คือเมกะโปรเจกต์ที่กำลังจะไปเจรจากับสายการที่อยู่ระหว่างเจรจากับสายการบินซึ่งตอนนี้เกิน 50% แล้ว แต่ที่กังวลมากที่สุดคือการเดินทางเข้ามาจะให้ชาวต่างชาติซื้อผ่านช่องทางใดป่านนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะกลัวว่าจะสร้างความแออัดจึงต้องพัฒนาเรื่องแอปพลิเคชันเพื่อจ่ายเงินตรงนี้ ต่อไปเราจะมีแอปเพิ่มเติมหรือเปล่า ที่เพื่อจ่ายเงินตรงนี้ เขามีหลายแอปแล้วนะครับ ซึ่งสร้างความงุนงงให้กับคนจะเข้าประเทศตอนนี้จะมีอีกแล้วนะครับ ส่วนทางบกและทางน้ำยังไม่ตกผลึกวิธีการมีการหารือเพียงการพัฒนาแอปและให้ซื้อบัตรผ่านแอปและนำมาแสดงเอาเป็นว่าต่อให้เก็บแค่1 บาทเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยนะมันจะสกัดเตะตัดขาให้คนเข้ามาน้อยลงอีกตามเคย ทำไมไม่ไปทำแค่ง่ายๆ City Tax ให้โรงแรมหรือที่พักอ่ะที่รองรับคนมาเที่ยวจริงๆอ่ะเขาเป็นคนเก็บแล้วเอามาส่งให้ท้องถิ่นก็จบไปแล้วไม่ต้องมาทำแอปอะไรให้มัน บางคนไม่รู้เรื่องเข้ามาทั้งอย่างนั้นก็มาติดที่ตม.หรืออะไรมีปัญหากันอีก คำถามคือแอปค่าเหยียบแผ่นดินจะเป็นทายาทหมอชนะหรือเปล่า ก็พิธีกรถามถึงเรื่องบทเรียนจากแอปหมอชนะหรือระบบ Thailand Pass อาจเกิดการสร้างแอปใหม่ขึ้นมาอีกซึ่งประเทศไทยมีแอปเยอะมากและเกินกว่าครึ่งก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะทุกวันนี้ก็ตามหานักท่องเที่ยวที่หลบหนีไม่ได้หากสร้างแอปขึ้นมาอีกจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ ท่านรัฐมนตรีก็ว่ายังไงก็ต้องทำเพราะจะให้ไปซื้อผ่านตู้อัตโนมัติหน้าด่านคงสร้างความแออัดจึงต้องคิดว่าจะใช้แอปหรือนำไปฝากไว้กับฝ่ายไหนได้บ้าง ยังไงเขาก็จะทำนะครับต่อให้มันเป็นการเตะตัดขาให้คนเข้ามาน้อยลงเพราะรู้สึกว่ายุ่งยากเนี่ยยังไงเขาก็จะทำเขาคิดว่ามารีดเอากับทางคนเข้ามาเนี่ยง่ายกว่าการไปคุยกับพวกฝ่ายการเงินว่าเอ้ยเลิกงกได้ไหม รายได้2 ล้านล้านอ่ะค่าใช้จ่ายที่อาจจะเสียให้กับการรักษานักท่องเที่ยวที่ไม่มีเงินเนี่ยซึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแค่300กว่าล้านเนี่ยทำไมงกจังเลยคือคุยกับพวกนั้นยากกว่าใช่ไหมมาเก็บเอากับคนเข้ามาเนี่ยง่ายกว่าถึงแม้จะทำให้คนเข้ามาน้อยลงเพราะเสียความรู้สึกก็ยังไงก็ต้องทำใช่ไหมอย่างที่เขาบอก ตรงนี้นะครับลองระดมสมองดูแล้วกันถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิธีการไหนที่ถ้าเราจะได้เงินจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแต่ไม่ทำให้เขาเสียความรู้สึกแล้วก็ทำให้แหล่งท่องเที่ยวสามารถพัฒนาพื้นที่ให้มันน่าเที่ยวมากขึ้นหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นที่เขาอยากจะทำเนี่ยห้องน้ำที่มันสะอาดมากขึ้นหรือว่าสร้างทางคนพิการหรือพัฒนาทางเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำไงให้เก็บเงินได้มากขึ้นนักท่องเที่ยวไม่เสียความรู้สึกแต่ยังให้ท้องถิ่นพัฒนาพื้นที่ได้ด้วยก็ลองเสนอความคิดกันดูนะครับครับก็วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ